กราบนมัสการครับหลวงปู่
อ้าว
ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ รู้คนขังสุข รู้คุกขังสัตว์ครับ
โอ้หนังสือรู้คนขังสุขรู้คุกขังสัตว์เล่มเบลอเลยเด็กชายนะโม โอ้ยธรรมโม
อ่านได้ถึงหน้า
เด็กชายธรรมะเด็กชายธรรมะฮะ
122 ครับ อ่านถึงหน้า 122 ครับ
อ๋อหนึ่งหน้า122แล้วทั้งหมดมีเท่าไหร่ หนึ่งหน้า122 แล้ว
มีคำถามจะถามหลวงปู่ครับ
ว่า
จรณะ 15 คืออะไรครับ
โอ้โห เวลาเหลือเท่าไหร่22นาทีจรณะ15นี่จะได้ไป อธิบายไปได้จบถึงไล่ถึงตัวที่1ถึงตัวที่15ไหมเนี่ย
เอาสรุปก็ได้ครับ
สรุปหน่อยนะ เอาอย่างนี้ต้องไล่ตัวซะก่อนจรณะ15คืออะไร จรณะ15มีตัวที่1คือศีล นะ โอ้โหเด็กชาย ธรรมะ ตัวที่หนึ่งคือศีลตัวที่สองคือจะต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรียกว่าสำรวมอินทรีย์และสำรวมอินทรีย์ก็ต้องสำรวมทั้งหก อย่าไปตีกินไว้สำรวมแต่ข้างในใจตัวเดียวไม่เอา นะสำรวมอินทรีย์ สองจะต้องเรียนรู้ในชีวิตจริง ที่เราจะมีอะไรที่จะต้องกินต้องใช้ เรียกว่าโภชนะ ที่เราจะต้องอาศัยในชีวิตกินใช้ เมื่อเราอยู่กับเรื่องสิ่งที่จะกินจะใช้นี่แหละมันไป เอามาเกี่ยวข้องแล้วมันจะเกิดกิเลส เมื่อมันจะเกิดกิเลสเราก็ต้องเรียนรู้จับกิเลสให้ได้ละกิเลสให้ได้ จากอันที่ อันนี้แหละเรากำลังจะกิน อันนี้แหละกำลังจะใช้ มันจะมีกิเลสอยู่ก็ได้กำลังกินนี่แหละนี่กำลังกินเนี่ยไอ้ตัวกินนี่แหละร้ายกาจมาก เพราะกินกับใช้เนี่ยอะไรคนจะต้องทำมากกว่ากัน กินกับใช้อะไรจะทำมากกว่ากัน กินนี่แหละ เพราะกิเลสอยู่กับกินนี่จนตายเลยใช้เนี่ยบางทีก็ใช้แล้วก็หยุดแล้วเรื่องนี้เลิกใช้เรื่องแล้วก็ทำใช้อื่นนะจนกระทั่งใช้น้อยลงหรือใช้มากขึ้นแล้วมันก็ติดยึดแล้ว เราใช้เป็นใช้เก่งจนกระทั่งเป็นอัตโนมัติได้ด้วยก็ไม่ต้องใช้ พอเสร็จแล้วจบแล้วกิจใช้ แต่กินเนี่ย จบกิจเป็นถึงพระพุทธเจ้าก็ยังต้องกินนะ สรุปเดี๋ยวจะขยายความมากไป
ครับเดี๋ยวจะมี
ตกลงนี่บอกแล้วหนึ่งต้องสำรวมอินทรีย์ นะสองจะต้องพิจารณาของกินกับของใช้เรียนรู้กิเลสจากของกินและของใช้และฆ่ากิเลสให้ได้ สามต้องเป็นผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลาถ้าอยู่ในเวลาตื่นเช่นเราตื่นมาจากนอนหลับ ตื่นมาจากการที่จะต้องไปนั่งใช้เข้าไปในภวังค์ ก็ต้องตื่นรู้ทางตาก็ต้องรู้เต็ม หูจมูกลิ้นกายสัมผัสก็ต้องรู้เต็มเต็มร้อยทั้งหมดจะไปรีมุมไหนรู้จะสัมผัสอะไรก็มีปัจจุบันนั้นอันนี้รู้ทางตาอยู่นี่ครบสัมผัสตา อยู่กับรูปอันนี้ฟังเสียงครบสัมผัสเสียงอันนี้อยู่กับกลิ่นรสกลิ่นอะไรให้ชัด ให้มันสมบูรณ์เรียกว่าสติแปลว่าเต็มร้อย สติแปลว่าเต็มร้อย ให้มีเต็มร้อยนี่มีพฤติกรรมอยู่ทั้งสามสตะกับอิเนี่ย อะ อาอิเนี่ย สามเศร้าเนี่ย เต็มร้อยเนี่ยมีทั้งสั้นทั้งยาวอาและสั้น สั้นและยาว ท่านเอาสั้นเป็นสองท่านเอายาวเป็นหนึ่งอา อาอาอิ มาใช้ พลังงานในระดับอะอาอิมาใช้ทั้งพลังสั้นพลังยาว ใช้อย่างนี้ไป สรุปแล้ว ต้องเป็นคนตื่นในสิ่งที่คุณกำลังสัมผัสนอกจากคุณนอนหลับก็พักให้สนิท เมื่อไม่พักนอนหลับให้สนิทคุณสามารถจะคิดหรือปรุงได้โดยมีพลังงานเหลือพอที่ใช้ก็เอา มันตามแต่เป็นบางทีมันฟุ้งซ่านเกินไปเมื่อยเลยนะตื่นมาไม่มีกำลังเลย แต่ถ้าเผื่อว่า ปัจจับ จัดการคิดการนอนการคิดการนอนจะปรุงแต่งจะนอนได้สมดุลไม่เสียพลังงานไม่เสียสุขภาพไม่เสียชีวิตก็ทำได้ นะ สรุปแล้วสามอันเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระพุทธเจ้าสำทับเลยว่าถ้าไม่มีสามอย่างนี้อปันนกปฏิปทา ไม่ใช่ศาสนาพุทธปฏิบัติธรรมไม่ใช่ศาสนาพุทธ
ครับผม
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้นี่ตกหมดเลย สามข้อนี้ที่นั่งหลับตาปฏิบัติกันตั้งแต่ข้อหนึ่งไม่ตื่นนี่ชาคริยาไม่ชาคริยาเอาแต่หลับไหล ตกแล้วข้อที่หนึ่ง เอาแต่ชาคริยาก็ตกแล้วยิ่งจะมาสัมผัสกับสิ่งกินสิ่งใช้ ไม่หลับหูหลับตาไม่กินไม่ใช้ไม่อะไร ดีไม่ดีดังพานจะไม่หายใจเอา ดับลมหายใจเข้าลมหายใจออกอีก แต่ที่จริงมันไม่ดับหรอกมันไม่มีความรู้สึกมารู้จักลมหายใจเข้าลมหายใจออก ขออธิบายแซมตรงนี้อานาปานสติเนี่ย คนที่ตัดขาดจากการรับรู้สึกลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่มันเกี่ยวข้างนอกนะ หายใจออกเนี่ยมันออกนอก นี่มันเข้าจากข้างนอกมาหาข้างในนะเข้านะคุณต้องรู้สึกรู้จักข้างนอกข้างในอยู่ตื่นให้รู้ลมหายใจเข้า ถ้าลมหายใจเข้าหายใจออกของคุณนี่ ขาด ไม่รับรู้สึกแล้วแม้แต่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกคุณก็จะ จบไปอยู่ในภวังค์หมดเลย อันนั้นล่ะคือ ไม่มีการปฏิบัติอานาปานสติก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันหมดแล้วดับหมดเลยใช่ไหมอันนั้นแหละไม่ใช่การมีลมหายใจเข้าลมหายใจออก ตัดทิ้งเลยไม่ใช่ศาสนาพุทธ เพราะอานาปานสติสรุปได้อีกอันนี้อธิบายเก่งไว้วันนี้ ออกแล้วออกแล้วใครออกยากตรงเนี้ย ต้องตื่นมาลืมตามีลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่เต็มเต็มมีสติเต็มอยู่กับการหายใจเข้าหายใจออกแล้วสัมผัสกับอะไรต่างๆนะเต็มเต็มเลย นี่คืออานาปานสติที่คุณจะต้องปฏิบัติกับสิ่งใดที่คุณเกี่ยวข้องอยู่ในปัจจุบันนั้นวิเคราะห์วิจัยให้เร็ว เรียนรู้กิเลสที่จะเกิดจากการสัมผัสตรงนั้นสัมผัสเครื่องกินสัมผัสกับเครื่องใช้เป็นต้น คุณทำงานคุณต้องทำงานกินทำงานใช้นี่แหละไม่มีอะไรอื่นเลย แล้วเจาะกิเลสออกมาให้กับการสัมผัสสัมพันธ์กันอยู่ในเกี่ยวข้องให้ได้แล้วล้างกิเลสให้ได้ จนกระทั่งสัมผัสอะไรก็ไม่ต้องมีกิเลสสัมผัสอะไรก็ไม่มีกิเลสไม่มีกิเลสก็จบ